สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รัก รักซ้อนรักสามเศร้า ถ้าคุณไปอยู่ในรักสามเศร้า ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น สุดท้ายมันจะลงเอยเช่นไร คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือไปอยู่ในรักซ้อนนะคะ โอเคไหม ไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณก็ตามตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี อ่ะ มาอาจารย์วางไพ่ เมื่อกี้คลิปหลุดไปละ <laughs> คลิปหลุดตลอดไม่ใช่คลิปอะไรนะ คลิปหลุดคลิปคือทำทำไปแล้วมันหลุดอะไรอย่างนี้ ก็ต้องทำใหม่จ้ะ อ่ะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ไพ่ใบแรกเป็น เป็น หกเหรียญ อดีตความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นแบบไหนกัน มันเหมือนความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยนะ มีความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากๆ คุณอาจจะเหนื่อยล้ากับงานประจำ เหนื่อยล้ากับสิ่งที่คุณต้องเป็น และคุณอยากจะหาคนใครสักคนซึ่งมาเติมเต็มหัวใจ มันเป็นการเติมเต็มจริงไหมล่ะ มันอาจจะเติมเต็มคุณไม่ได้เต็มหัวใจขนาดนั้นนะคะ เป็นคนเก่าๆที่วนกลับมาไหม เป็นคนเก่าๆที่ เราคนคนเป็นคนที่เด็กกว่า อ่า หรือว่าใครคนนี้ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ คุณต้องการสิ่งหนึ่ง ส่วนเขาต้องการสิ่งหนึ่งหรือเปล่า เออ เขาเข้ามาอยู่ตรงนี้ทำไม มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆ มัน มีความขัดแย้ง มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือมีความรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราต่างกัน อืม อืม มันเป็น เป็น มันเป็นลักษณะของการไปไปกลับกลับอ่ะ มีใครสักคนในที่นี้คาดหวังในความสัมพันธ์มากเลยค่ะ เป็นการคาดหวัง ว่าจะได้รับ กับสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่พอมาอยู่ในความรักสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วเนี่ย ดูคุณไม่ค่อยไหวติงนะ ตัวคุณเองเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีจิตใจที่มั่นคงพอที่จะ มั่นคงพอกับสิ่งต่างๆได้ดี มั่นคงพอที่จะไม่วอกแวกกับอะไรก็ตามนะจ๊ะ แต่คุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะ แต่มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบนิ่งๆอ่ะไม่พูดออกไป ไม่ได้พูดถึงความต้องการ คุณนิ่งได้เย็นได้มาก เออ ลักษณะแบบนั้น แต่คนที่คุณเขาดีลกับคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่นิ่งขนาดคุณก็ได้ เขาอาจจะต้องการการความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือเติมเต็มใจอะไรอย่างเงี้ย มันคนละแนวทางกันอะ จากที่มองในไพ่เนี้ยมันคนละแนวทางกันเลยนะ คุณอาจจะต้องการอะไรสักอย่างในความ คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่เนี่ย ดูเหมือนใครคนหนึ่งผิดหวังเสียใจ คิดมาก ใช่คนที่ดีลกับคุณ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณนะ เขาค่อนข้างผิดหวังแล้วเสียใจในความสัมพันธ์ เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาเดินไปในทิศทางที่ดี จะได้การดูแลใจดูแลเงินดูดูการ support ที่ดี แต่ว่ามันไม่ได้เลย มันไม่ได้ ก็เลยทำให้เขาคิดมากคิดหนักแล้วเขาอาจจะจบกับคุณ หรือตัวคุณเองอาจจะเหนื่อย เหนื่อยกับ เหนื่อยกับการความขัดแย้งนี้ก็ได้ มันรู้สึกถึงความขัดแย้ง ซึ่งเป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆยาวถึงเรื่องบานปลายใหญ่โตเงี้ย ใครเจ้าชู้คะ มีคนเจ้าชู้ในที่นี้ด้วย อาจจะเป็นคนที่แบบไปเรื่อยๆ เหมือนถ้าเราคบกันใจเราตรงกัน เรามีแนวทางที่มีชีวิต ความรักที่ตรงกัน เราก็สามารถไปกันได้ถูกป่ะ แต่ถ้าอีกคนนึงคิดอย่างนึงต้องการมาจริงจัง การมาจริงใจ ต้องการจะเป็นหนึ่ง หรือต้องการอะไรอีกคนนึงให้ไม่ได้ ก็เกิดปัญหาตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนเรื่องใหญ่โต มันเหมือนคุณแบกรับความรู้สึกนี้มาเนิ่นนาน ก็ถ้าอยากจะตัดหรืออยากจะเลิกก็พร้อมนะ ก็พร้อมนะ เออ แต่ว่าเขาอาจจะบอกเลิกคุณบ่อยๆ หรือเขาอาจจะงอนคุณในส่วนในบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำ บางคนก็ทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามนะจ๊ะ <coughs> คุณก็ยังนิ่งๆพอที่จะยื้อไว้นะ ใช่ บางคนน่ะ ถ้าคุณมีคนของคุณนะ แสดงว่าคุณคีปคนสองคนไว้ในมือค่ะ เออ เขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไป หรือเขาอยากได้อะไร แล้วคุณไม่ให้กันแน่ ความรู้สึกที่คุณฉลาดพูดฉลาดทำค่ะ ในการในความสัมพันธ์นี้ เขาก็อาจฉลาดเช่นเดียวกับคุณนะ ประมาณอย่างนั้น ดูเหนื่อยนะ ดูเหนื่อย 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 ดูมีความกดดัน ดูมีความไม่สบายอก ไม่สบายใจจากความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ ไพ่สลับได้ในการอ่านนะคะ แล้วมันจะเป็นไง แล้วมันเป็นไงต่อ ความรู้สึกที่ต้องทนทุกข์ค่ะ ความรู้สึกที่มันเจ็บปวด ความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ ใช่ ความรักที่ไม่เท่ากัน อีกคนนึงอาจจะให้ความรัก ให้ความรักหรือต้องการความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ พอเกิดความรักแล้วเกิดความคาดหวังในความสัมพันธ์ แต่พอไปอยู่แล้วมันไม่ได้อะไรกับการคาดหวังนั้นเลย ก็มีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วไหมที่ใครคนนั้นจะเดินออกไป แต่เดินไปแล้วก็เดินกลับมา เดินไปแล้วก็เดินกลับมาหลายครั้งนะจ๊ะ เห็นไหม อ่ะ ไปดูกันซิว่าความรักแบบเนี้ย เขาต้องการอะไรกับคุณแผนการในใจที่เขาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขารักคุณจริงๆไหม เขาต้องการที่จะอยู่กับคุณจริงๆไหม เขาเลือกคุณได้หรือเปล่า แผนการในใจของเขาเป็นยังไง แผนการในใจ แผนในใจของเขา แผนในใจที่เขามีต่อคุณค่ะ หรือคุณมีต่อเขาก็ได้ มันสลับกันได้นะคะ อืม แผนการในใจของเขาเนี่ยนะ เขาน่ะจะสามารถไปกับความสัมพันธ์นี้ได้ถ้าคุณมีความอดทนมากพอ ไปกับสถานะที่ไม่มีอ่ะ บางทีเรายังไม่ได้เลือกกันและกันเรายังไม่รู้เลยว่าสถานะนี้เนี่ยเราเป็นอะไรกันแต่อาจจะบอกว่าเราเป็นคนรักกันแต่นอกเหนือจากความรู้สึกที่เราบอกว่ารักกันแล้วเราไม่มีสถานะเลย ไม่มีใครรับรู้ในความสัมพันธ์ไม่มีใครเป็นสักขีพยานในความสัมพันธ์นี้ <laughs> เออ <coughs> เหนื่อยนะ แผนการในใจเนี่ยจริงๆเขาอาจจะอยากเป็นที่หนึ่งก็ได้เขาอยากจะให้คุณรักดูแลใส่ใจเป็นตัวจริงแผนการในใจของเขา เออ แต่มันไม่ค่อยมี ความรู้สึกที่ มันไม่ค่อยมีความรู้สึกที่คุณจะอินไปด้วยเลยนะ คุณกำลังหาทางออกไม่ได้อยู่ไหมคุณกำลังปรับตัวปรับใจกับ ความสัมพันธ์นี้อยู่หรือไม่ แผนการในใจจริงๆคุณก็มีความเสียดายกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เพราะว่าคุณชอบเขาก็ชอบนะเขาเป็นคนที่โปรไฟล์เขาก็ดีดูเป็นคนจิตใจดีดูเป็นคนมีหน้ามีตาดีบางคนเป็นคนมีชื่อเสียงด้วย แต่อาจจะเป็นเขาที่จะไม่ยอมอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ ใช่เหมือนอยู่แล้วมันเครียดน่ะอยู่แล้วมันเป็นทุกข์อ่ะไม่รู้จะทนอยู่เพื่ออะไรกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีตัวตนค่ะ อ่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะเขาต้องการอะไร ต้องการความรักต้องการความใส่ใจต้องการความช่วยเหลือต้องการการเติมเต็มแต่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ก็รู้แหละว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักที่ไม่เลือกก็รู้แหละว่าความรักครั้งนี้มันชัดเจนไม่ได้ เขาต้องการอะไรเขาต้องการความใส่ใจความรักความเป็นที่หนึ่ง เงินการ support เงินก็ได้ support ใจก็ได้ ถ้าไม่มาหาถ้าไม่มีเวลาให้ก็ให้ตังค์ได้นะ <laughs> ถ้าไม่มีเวลาให้ก็เอาตังค์ส่งตังค์มาก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย นะจ๊ะ อืม เขาเลือกคุณแล้วหรือยังเขาเลือกคุณไหมคุณเลือกเขาไหมเขาเลือกคุณไหมคะ The Tower มันเลือกกันไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ใครบางคนมีครอบครัวเรามีลูกสองคนมีหมาหนึ่งตัวสองตัวก็ได้ เขาเลือกคุณไหมจริงๆจริงๆแล้วน่ะเขาก็รู้ทั้งรู้อยู่แล้วแหละถ้าคุณมีเจ้าของนะแสดงว่าเขารู้ทั้งรู้ว่าคุณมีเจ้าของแต่เขาก็ยังยอมเดินเข้ามาอยู่ในนี้เพื่อคิดว่าในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะทำให้มันอาจจะเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไปได้ แต่สุดท้ายมันไม่ได้อะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย กับความอดทนที่มีมันไม่มากพอค่ะ เพราะถ้าใครมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน มาอยู่ลับๆไม่มีตัวจริง มันต้องใช้ความอดทน และความอดทนนั้นจะทนเพื่ออะไรหนึ่งทนเพื่อรัก เขารักเราเขาถึงทนสองเพื่อเงิน ถ้าเราเปย์เขาเขาถึงจะทน มันต้องมีอะไรพอที่จะดึงดูดใครสักคนให้อยู่ในความสัมพันธ์ลับๆได้ นึกออกไหมหนึ่งใจ ถ้าคุณไม่ได้ support เงินเขาคุณ support ใจ กินข้าวกันดูแลใจมันเป็นความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอารมณ์ประมาณนี้แต่มันไม่ได้อะไรเลยไงมันไม่ได้เลย มันจบแล้วเหรอ The Tower มันจบแล้ว จบไม่สวยด้วยนะ ในบางคนจบไม่สวยด้วยมีห้าดาบ จบด้วยการทะเลาะกัน จบด้วยความรู้สึกเกิดความหึงหวงอย่างแรง เหมือนกับ หวงอะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ฉันห่วงเขาเหลือเกิน ฉันหึงเขาเหลือเกิน มันมีโอกาสได้หึง อาจจะหึงหึงคุณจากคนอื่นก็ได้นะ อืม เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจารย์มองดินพฤษภกันมังกรก็เจ้าชู้เหมือนกันนะเจ้าชู้เงียบทีเดียว หรือคุณเองเนี่ยก็มีใครหลาย ๆ คนไม่ได้ ถ้าโลกใบนี้ของคุณนะ มีคนที่บ้าน และคุณก็มีเขา และคุณก็มีคนอื่นๆอ่ะ คุณมีความเจ้าชู้หรือ หรือคนที่มีเสน่ห์ คนที่คนเข้าหาเยอะนะ ไพ่สลับกันได้ มันเหมือนเขาอาจจะไม่อยากอยู่ตรงนี้ อาจจะเพราะความหึงหวงว่าคุณอาจจะไปมีคนอื่นไหม คุณจะคุยกับคนอื่นไหม เขาไปรับรู้อะไรมาหรือเปล่าจ๊ะ อืม สุดท้ายปลายทางความสัมพันธ์นี้มันจะได้ลงเอยกันไหมคะ สุดท้ายปลายทาง สุดท้ายปลายทาง สามดาบ ทำสุดท้ายปลายทางอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยปลายทางมันไม่มีในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วค่ะ มันเป็นแค่ลักษณะของการประคับประคองกันไป การทะเลาะกันแล้วก็กลับมาดีกัน การ การทะเลาะกันแล้วก็กลับมาดีกันหลายๆครั้งหลายๆรอบ แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสำคัญที่เขาอยากเดินออกไป ถามว่าเขาอยากเดินออกไปไหมอ่ะ เขาไม่ได้อยากไป เขายังรักคุณอยู่หรือเขายังมีความต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ แต่ว่าเขาไม่อาจจะทนอยู่ตรงนี้ได้ อยู่แบบไร้ตัวตน อยู่แบบคนไม่มีความสุข อืม อ่ะ ขอไพ่ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาจะฝากบอกว่าการที่เขาอยู่คนเดียว เหมือนการที่เขาอยู่คนเดียวแบบนี้ การที่เขารักตัวเองเป็น จะทำให้ชีวิตเขามีความสุขมากกว่าเบรกกันเถอะ เขาไม่อยากต่อสู้กับอะไรอีกแล้ว เขาไม่อยากจะเป็นตัวเลือกของใคร เขาไม่อยากจะเจ็บ และเขาอยากหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนถ้าเขาเขาเป็นคนคิดมากนะ ดูเข้มแข็งก็จริงแต่เซนซิทีฟมากๆ ใจบางๆเลยอะในใจเขาคิดเยอะเว่นเวอร์ไปหมดเลย เป็นคนที่ดูแข็งกร้าว ดูแข็งกร้าว ดูเก่ง ดูมีความสามารถ ดูเป็นคนมั่นใจ แต่ในใจจริงๆแล้วเป็นคนใจบางๆเลยนะ เออ เขาได้หลุดพ้นไปแล้วไหม เขาไม่อยากต่อสู้อะไรอีกแล้วค่ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่า The Chariot อืม The Chariot โอเค ถึงมันห่างไกลกันออกไปนะ บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษานะ บางคนดีลกับราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีสิงห์ พฤษภ เมษ ธนู อืม ไพ่แนะนำบอกว่าอะไรรู้ปะวันหนึ่งความรักนี้มันจะจืดจางหายไป หรือความต้องการมีในใจมันดึง มันดึง มันรั้ง มันเหนี่ยวกันไว้มากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ต่างคนต่างต้องไปยืนอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ เหมือนถ้าเขาใฝ่ฟ้าหาความรักที่ดีก็ไม่ใช่ตรงนี้ที่จะเป็นความรักที่ดีได้ หรือถ้าคุณอยากจะได้ความรักที่ดีตรงนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันมีความรักให้กับการมันเป็น แต่มันเป็นความรักที่ที่ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางรักซ้อน มันไม่ได้ดีไปได้ค่ะ เขาพยายามที่จะไปเริ่มต้นใหม่ พยายามจะลืมจากความสัมพันธ์ ไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่า บางสิ่งบางอย่างมันก็ลืมไม่ลงนะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เหนี่ยวรั้งค้างคาในจิตใจ สิ่งที่คุณจะทำก็คือเอาชนะใจตัวเองค่ะ เอาชนะความรู้สึก ชนะความต้องการ เอาชนะใจตัวเองให้ ให้ได้หลุดพ้นน่ะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเอาชนะได้ค่ะ เพียงแต่ในความรู้สึกของเรายังไม่เคยลืมใครสักคนนี้ ยังไม่เคยลืมเขาเลย ยังฝันเห็นเขา ยังนึกถึงเขา แต่สิ่งที่คุณทำได้คือนั่งอยู่เฉยๆ นั่งอยู่ด้วยความมั่นคง ทำเป็นเหมือนทองไม่รู้ร้อน ไม่รู้สึก ไม่รู้สา แต่จริงๆคุณรู้สึกนะ คุณรู้สึก คุณรับรู้ถึงแรงผูกพันบางสิ่งบางอย่างที่มันดึงเข้าหากัน มันอาจจะเป็นความเจ็บปวดก็ได้ มันอาจจะเป็นความต้องการของคุณเองก็ได้ แต่มันไม่ได้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็ค่อนข้างคิดหนักและเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ใช่ ยังเคยฝันถึงกัน ยังอยากมีกันและกัน แต่ในความเป็นจริงมันเป็นความว่างเปล่า ความรักหรือความหลงหรืออะไรบางอย่าง ในตรงนี้มันมองเป็นความว่างเปล่าค่ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย ในบางคนนะเปิดคลิปของอาจารย์แล้ว อาจารย์หายไปเลย บอกว่าไหนอาจารย์หายไปไหนมา อาจารย์ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่คุณไม่ได้กดติดตามไว้ หนึ่ง คุณกดติดตามไว้แล้วคุณก็กดกระดิ่ง มันจะมีกระดิ่งกิ้งกิ้งอยู่ด้านขวามือ เป็นรูปกระดิ่ง ถ้าคุณกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง มันจะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่อาจารย์ขึ้นคลิป แต่หลังๆเนี่ยเตือนบ้าง ไม่เตือนบ้างแล้วแต่อารมณ์ของของทาง YouTube เออ แรกๆก็ตะเตือนเตือนเตือนเหมือนจะส่งเสริมแต่หลังๆไม่ค่อยเตือนก็ลองมาที่หน้าช่องแล้วก็มาดูอาจารย์ที่หน้าช่อง เพราะอาจารย์จะลงคลิปทุกวันนะจ๊ะ โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ